สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเซลเอิร์นกับช่องพะเอิญขายนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็แนะนำการตกแต่งนะครับ Ford Everest ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็คือเป็น Titanium Plus ตัว สี่คูณสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูรายการการตกแต่งนะครับว่า Everest คันนี้นะครับเอิร์นได้เปลี่ยนแปลงการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เอิร์นปรับเปลี่ยนเรื่องกระจังหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมนะครับที่ทาง Ford แถมให้เนี่ยเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวกระจังหน้า Raptor นะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Raptor งานหนานะครับ ตัวนี้แล้วก็สั่งทำสีพิเศษนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมฟอนต์ Ford นะครับ ฟอนต์ Ford ใส่ตัวสีของตัว front เนี่ยนะครับให้เป็นสีด้านนะครับ ถ้ารูปก็จะออกงานสักๆมือนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนสีของตัวกระจังหน้านะครับทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอะคริลิกด้านบนนะครับยังคงเป็นงานโครเมียมที่ทาง Ford นะครับแถมให้กับลูกค้าเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าอะคริลิกตัวนี้นะครับแน่นอนครับเรื่องสีนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นงานโครเมียมจากโรงงานนะครับ ตัวด้านหน้าของตัว ตัวการ์ดกันชนหน้าของตัว Everest ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนตัวการ์ดกันชนหน้านะครับทำสีใหม่นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้เราทำเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำสีเข้ากับตัวรถนะครับ มองดูมิติดูสะอาดสะอาดนะครับสำหรับคอนเซปต์การตกแต่งรถในคันนี้นะครับ มาที่ด้านข้างรถนะครับ ด้านข้างรถนะครับ เราใส่ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นซุ้มล้อ สาม นิ้วนะครับ เป็นตัวงานที่เรายึดเกาะจากด้านในนะครับ แล้วก็หล่อซิลิโคนตามที่เออรีวิวในทุกๆคันให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ งานยึดแข็งแรงนะครับ แล้วก็ใช้งานทนทานได้จริงนะครับ ตัวนี้ก็จุดประสงค์ก็คือว่าการรถไปจอดและไปเฉี่ยวไปชนนะครับ หรือว่าการ ไม่ให้ body รถกระทบกับสิ่งของ ด่านแรกนะครับ ก็คือจะโดนตัวซุ้มล้อก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก Fuel นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับ อาจจะดูไม่ค่อย ชินตากับการรีวิวของเอิร์นนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่า Slate นะครับสำหรับแม็กลายนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันใน สอง สีนะครับ สีนี้ก็จะเป็นงานเป็นดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวขอบของงานนะครับ ก็จะมี offset นะครับ offset ก็จะกว้างประมาณ สอง นิ้วนะครับ ก็ให้ดูอารมณ์ที่บึกบึนนะครับ แล้วก็แฝงความแน่นตามสโลแกนของตัว Mac Fuel นะครับ ตัว Slate ตัวนี้นะครับ ตัวขอบๆนะครับ ก็จะมีหมุด นะครับ บอกความแข็งแกร่งนะครับของสโลแกนของ Fuel เขานะครับ ยางนะครับ เราใส่ยางเป็น All Terrain นะครับ เป็นลาย เค โอ ทู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยางนะครับ ซีรีส์ของยางนะครับ ความสูงของยางก็จะเป็นซีรีส์ห้าสิบห้า นะครับ หน้ากว้างยางก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น สองเจ็ดห้า นะครับ ขนาดล้อแม็กก็จะเป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับสำหรับตัวนี้ สวยและดูลงตัวนะครับสำหรับแม็กลาย Slate นี้นะครับจำชื่อกันไว้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจสำหรับแม็กลายนี้ นะครับ แก้มด้านข้างนะครับ เดิมๆตัวนี้จะเป็นงานโครเมียมนะครับ เราเปลี่ยนยกทั้งแก้มให้กับลูกค้าเลยนะครับ เบิกเป็นแก้ม bi-turbo ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ดูลงตัวดูเข้าชุดแล้วก็สวยนะครับ ส่วนครอบกระจกนะครับ เราเอางานเดิมที่เป็นโครเมียมไปทำสีเป็นดำเงาตัวรถนะครับ เพื่อให้คงความลงตัวแล้วก็เข้ากันนะครับ อย่างที่บอก มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้เป็นงานทำสีตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ เป็นงานดำเงานะครับ ตัวเบ้านะครับ เราใส่เป็นฟิล์มเบ้ามือนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันเล็บนะครับ เวลาล้วงเข้าไปก็จะได้ไม่เกิดรอยด้านในนะครับ งานดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็ลงตัวนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ เราเปลี่ยนเสาฉลามสั้นนะครับ เป็นเสาฉลามทรงสั้น ให้กับลูกค้านะครับ ส่วนรถรอบคันนะครับ ที่เห็นมืดๆอย่างนี้ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ กับทางบริษัทเรานะครับ ติดฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้ารอบคัน ข้อดีของฟิล์มเซรามิกก็อย่างที่บอกนะครับ ทัศนวิสัยมองออกไปจะสว่างนะครับ มองเข้ามาจะจะสุขุมนะครับ ดูเป็นความเป็นส่วนตัวเยอะ มองออกไปก็เคลียร์ตานะครับ ตามเดิมนะครับ มาที่ประตูด้านท้ายนะครับ พอเราดูจากด้านบนเสร็จแล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับ ตัวคาดท้ายเราทำดำเงาเป็นสีตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวกาดกันชนล่างด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นงานดำเงาเช่นเดียวกันอ่าเรามาดูที่ชิ้นงานนะครับ สีจะเข้ากับตัวรถอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ทำออกมาดูสวย แน่นอนครับ ไฮไลท์ของตัวนี้ก็ สี่คูณสอง Titanium Plus นะครับ ตัวนี้เราติดอักษรเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี แท้ของ Ford นะครับ ก็ให้ดูเหมือน โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้ ตัวไฟทับทิมหลังนะครับ เป็นทับทิมหลังทรง แอล อี ดี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเปิดมาก็จะเปิดมาเต็มเต็มแผ่นเลยนะครับ แต่เวลาเราเปิดไฟหรี่ก็จะขึ้นแค่ตัว C นะครับ ตัวท่อนะครับ ตัวนี้ตัวท่อนะครับ ตัวท่อเป็นท่อ เอส เค เอส นะครับ เป็นปลายคาร์บอนนะครับ ดูที่ด้านข้างนะครับ จะสวยมากนะครับ จะสกรีนโลโก้ เอส เค เอส อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้จะป้องกันความร้อนนะครับ รถติดเครื่องนะครับ จับตรงนี้ก็จะไม่ร้อน เพราะว่าตัวนี้ร้อนไม่ได้นะครับ คาร์บอนนี้ ตัวนี้จะโดนความร้อนก็จะให้คาร์บอนเนี่ยเสื่อมคุณภาพ แต่ตัวนี้เขาทำมาจะไม่ร้อนนะครับ เขามีตัวรองด้านในนะครับสำหรับท่อ เอ เค เอส เรายกทั้งใบนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัว Ford Everest นะครับ สี่คูณสอง Titanium Plus ให้กับลูกค้าดูนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนชอบในการตกแต่งสไตล์ไหนนะครับ ก็แจ้งมากับเซลล์เอิร์นได้นะครับ ทางเรานะครับจะ mix การตกแต่งให้กับลูกค้าทุกแบบแบบที่เป็นแบบฉบับของลูกค้าด้วยนะครับ ก็ทางเรามีโปรโมชั่นนะครับ แนะนำหลายโปรโมชั่นนะครับสิทธิพิเศษของลูกค้าแต่ละประเภทนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เซลล์เอิร์นจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ลองทักมาดูข้อมูลและรายละเอียดกันไว้นะครับ คลิปนี้เอิญขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับผมเซลล์เอิญในคลิปหน้าในการรีวิวรถ Ford ในแต่ละรุ่นใหม่นะครับ คลิปนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ